เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับแผ่นดินไทยจนถึงชั่วลูกชั่วหลาน ที่สำคัญนะครับคือการที่เราจะสามารถสร้างความมั่นคงในวิถีชีวิต สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่นะครับภายใต้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นมานะครับแล้วก็จะนำมาซึ่งความอยู่เย็นเป็นสุขของพี่น้องประชาชนทุกๆคน เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นท่านพูดอยู่เสมอนะครับว่าการที่พี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆชีวิตจะสามารถเติบโตขึ้นมาภายใต้สิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์สภาพแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นั้นเป็นหัวใจสำคัญหลักของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและรัฐบาลชุดนี้
กรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นผู้อุทิศตนและเสียสละในการทำงานเพื่อส่วนรวม
ระบบสูงนะครับ ในวันนี้ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับ ในวันนี้เรามีสมาชิกมาก